โอ้โห พี่เดซี่ไปดูสกู๊ปนะฮะ สกู๊ปเลือดใหม่ของพรรคเพื่อไทยคนหนึ่งนะฮะ คือคุณเดวิดมกรพงศ์ ที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังอุตสาหกรรมโคนมไทย และเป็นนักวิจัยเป็นนักนวัตกรรม ระดับเหรียญทองที่ชนะเลิศระดับนานาชาติมาหลายทวีปหลายประเทศแล้วนะ ต้องบอกว่าบุคคลคนนี้เป็นบุคคลที่น่าสนใจมากๆเลยของพรรคเพื่อไทยนะฮะ เขาชื่อคุณเดวิดมกรพงศ์อ่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูประวัติของเขานะ พี่เดซี่มีบางช่วงบางตอนที่เป็นสกู๊ปของเขานะ ชมได้เลยค่ะ
การค้นพบช่องว่างในอุตสาหกรรมนมไทยนำไปสู่การสร้างนวัตกรรมอะไรบ้างคะ
อืม ค้นพบช่องว่างเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่า เราเรียกว่าเราเข้าใจพื้นฐานของเกษตรกรโคนมในประเทศไทย ซึ่งอยู่ในภูมิภาคเขตร้อนชื้น เทคโนโลยีที่เอาเข้ามาเนี่ยจะมาจากประเทศเขตหนาว ไม่ว่าจะเป็นอเมริกา อังกฤษ สวีเดน ฮาร์ดแวร์เขาดี แล้วในส่วนของตัวซอฟต์แวร์เนี่ยคือสมองหรือ เอ ไอ ของเขาเก็บมาจากวัวนมเขตหนาว แต่ในประเทศไทยเป็นวัวที่เลี้ยงในคอกเรียกว่าผูกลงยืน วัวขยับน้อย เราใช้พฤติกรรมของวัวเขตหนาวที่เดินเยอะๆ มาเทียบทำให้วิธีการตรวจวัดก็ไม่เหมือนกัน วัวเขากินพิซซ่าสมมตินะครับ แต่ของเรากินข้าวเหนียวทำให้เวลาการเคี้ยวก็เคี้ยวไม่เหมือนกัน และสาเหตุนี่แหละทำให้เทคโนโลยีเมืองนอกวัดไม่แม่นยำ แล้วทำไมเราต้องใช้เทคโนโลยีเมืองนอกล่ะทำไมเราไม่สามารถสร้างเทคโนโลยีด้วยตนเองได้ จากนั้นผมก็ทุ่มเทแรงใจในการสร้างฮาร์ดแวร์ในรูปแบบปลอกคอ ในการตรวจติดตามพฤติกรรมโคนมจนรู้ท่ายืนท่านอนท่านั่ง การกินสุขภาพดี เวลาป่วยเป็นโรคระบาดเป็นอย่างไร และเอาไปใช้กับเกษตรกรจริง ก็สามารถติดตามพฤติกรรมของเรื่องการผสมเทียม การเป็นโรคของเขา เพื่อที่จะลดต้นทุนได้ ลองคิดดูสิถ้าเกษตรกรรู้ว่าช่วงไหนคือช่วงที่ฮอร์โมนสูงที่สุด โดยที่เขาไม่ต้องไปตรวจเลือดหรืออะไร แต่ว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้มันบอกได้ เกษตรกรก็ทำการผสมเทียมก็มีโอกาสติดลูกได้เร็วขึ้น พอติดลูกได้เร็วขึ้น ก็หมายความว่าอะไรวัวจะตั้งท้องเร็ว และมีน้ำนมให้เร็ว รายได้ก็มาเร็ว ในส่วนของการรักษาโรควัวไม่แสดงอาการเท่าไหร่เพราะว่าวัวเป็นสัตว์ใหญ่ สิ่งที่เราทำคือทำให้เกษตรกรรู้เบื้องต้นทำให้เกษตรกรสามารถรักษาได้ก่อน ภาพรวมการจัดการทั้งหมดเนี่ยทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นทำไมต้องใช้ฮาร์ดแวร์เมืองนอกทำไมต้องใช้ซอฟต์แวร์เมืองนอก ตลอดเวลา เจ็ด ปีนี้ผมพิสูจน์แล้ว จนสามารถสร้างเทคโนโลยีโดยฝีมือคนไทย สร้างปัญญาประดิษฐ์โคนมเขตร้อนชื้นจนต่างชาติอยากเอามาใช้บ้างเลยครับ
มันมันคืออะไรครับไอไอตัวนวัตกรรมมันเป็นปลอกคอ
เป็นเป็นปลอกคอวัวครับ ก็เหมือนเป็นอยู่สมาร์ทวอทครับ สมาร์ทวอทก็คือถ้าเป็นคนก็ใส่ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นวัวนี่คือใส่ตรงคอ เพราะว่าการอยู่ที่คอเนี่ยก็จะสามารถดูได้ว่าเวลาเขากินเคี้ยวเป็นยังไง เพราะว่าการเคี้ยวเนี่ยจะเป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้ตัวเกษตรกรรู้ได้เลยครับว่าวัวตัวนี้ปกติไหมหรือไม่ปกติ
อ๋อการเคี้ยวของวัวการกินอาหารเราสามารถจะมี เอ ไอ ประมวลผลได้ว่างั้นเถอะ
ประมวลผลแล้วข้อมูลจากเซ็นเซอร์เนี่ยก็ส่งทุก สิบห้า วินาที ก็บางทีในช่วงที่มัน peak มากๆครับให้ส่งทุกๆ ห้า วินาทีเลยเพื่อที่จะคำนวณว่าวัวตัวนี้ปกติหรือเปล่า เพราะถ้าเกิดวัวมันกินน้อยลงเอ้ยป่วยหรือเปล่า เป็นโรคไหม หรือเป็นวัวผู้สูงอายุ หรือเป็นวัวสาว ถ้าวัวสาวกินน้อยผิดปกติแล้วต้องรีบแยกก่อนที่มันจะติดโรคระบาดหรือว่ามีปัญหาภาพรวมอยู่ด้วยกัน
อ๋อคือ
อ่ะตอนนี้เรามา ดูประวัติของคุณเดวิดมกรพงศ์นะต้องบอกว่าโอ้โหประวัติที่พี่เดซี่อ่านมานี่ต้องบอกว่าไม่ใช่ธรรมดาเลยนะเป็นบุคคลไม่ธรรมดาเลยนะคือจบการศึกษาปริญญาเอกหรือด็อกเตอร์นะคะจากจุฬาลงกรณ์เป็นนักเรียนทุนจุฬานาโกย่าประเทศญี่ปุ่น จบปริญญาโทจากมหิดล แล้วก็ประสบ ประสบการณ์ด้านการศึกษาและวิชาการนะต้องบอกว่า เอ่อเป็นรองคณบดีคณะสร้างสรรค์เจ้าของธุรกิจสร้างสรรค์ของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยโอ้โหเป็นอาจารย์สอนพิเศษตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ที่มหิดลเป็นอาจารย์พิเศษด้วยนะ เป็นผู้ทรงคุณวุฒิคณะอุตสาหกรรมบริการมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ แล้วก็เป็น ศาสตราจารย์สมทบนะคะเทคสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาด้วยโอ้โห เป็นที่ปรึกษาอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะส่วนประสบการณ์ทางการเมืองนะคะต้องบอกว่าโอ้ก็ชิมลางการเมืองมาบ้างแล้วนะคะเป็นคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีคมนาคม คณะที่ปรึกษารัฐมนตรีแรงงาน แล้วก็เป็นคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณา ศึกษาแนวทางในการควบคุม การส่งเสริมและการใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงในอนาคตในสภาผู้แทนราษฎร โอ้แล้วก็มี อะไรอีกเยอะแยะมากมายซึ่งเป็นประสบการณ์ที่แบบว่า นี่คือเป็นบุคคลอีกบุคคลหนึ่งที่ประเทศไทยเราอะต้องการนะ เป็นคนรุ่นใหม่ที่ เราถวิลหาเราอยากได้คนรุ่นใหม่แบบเนี้ยเข้ามาบริหารประเทศ ประสบการณ์การทำงานของคุณเดวิดมกรพงศ์นี่ต้องบอกโอ้โหเลิศมากก็อยากให้ทุกคนอ่ะลองไปติดตามแล้วไปลองดูข่าวสารของเขานะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นเลือดใหม่ของเพื่อไทยที่น่าจับตานะเห็นว่า เป็นว่าที่สสเขตสองของกทมด้วยนะพรรคเพื่อไทยลองดูนะฮะคุณเดวิดมกรพงศ์